สำหรับการแถลงข่าวจาก Developer ของเกม Division ในครั้งนี้ ทาง Developer ก็ได้มีการพูดถึงกำหนดการของ Title Update สิบสอง และ สิบสองจุดหนึ่ง รวมไปถึงข่าวร้ายที่เกี่ยวข้องกับ Codename Nightmare อย่างที่เราได้เคยเห็นกันไปใน Ubisoft Forward รวมไปถึงรายละเอียด Timeline ของ Season สี่ Global Event ใหม่ที่มีชื่อว่า Golden Bullet ที่จะมาพร้อมกับ Season สี่ Holiday Event ปลายปีที่เราสามารถได้ปืน Name Item ที่สามารถยิงออกมาเป็นกระสุน Snowball แทนที่จะเป็นกระสุนธรรมดา รวมไปถึง Apparel Event ใหม่ที่มีชื่อว่า Outguard และการเปลี่ยนแปลงของ Global Event Guardian รายละเอียดทั้งหมดนี้จะเป็นไงเราไปดูกันในสรุปเนื้อหา State of the Game ครับ
Hello, everyone, and welcome.
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆ สิ่งแรกที่อยากจะพูดถึงนั่นคือในส่วนของเซิร์ฟทดลองหรือว่า พี ที เอส สำหรับ Patch Title Update สิบสอง Wave สอง ได้ทำการปิดตัวลงไปเมื่อบ่ายของวันนี้ เรื่องถัดมานั่นคือในส่วนของ Title Update สิบสอง และกำหนดการของมัน อย่างที่เราทราบไปจาก State of the Game ครั้งที่แล้วว่าถ้า พี ที เอส หรือว่าเซิร์ฟทดลองของ Patch Title Update สิบสอง Wave สอง เป็นไปได้ด้วยดีนั้น ทาง Developer เขาจะทำการเลื่อนกำหนดการของ Title Update สิบสอง เข้ามาให้ใกล้ปลายปี สองพันยี่สิบ และใน State of the Game ครั้งนี้ทาง Developer ก็ได้มีการแถลงข่าวออกมาแล้วว่า Title Update สิบสอง Patch ตัวใหม่นี้นั้นจะมีการปล่อยออกมาในเซิร์ฟจริงทุกแพลตฟอร์มในวันที่ แปด เดือนธันวาคม ปี สองพันยี่สิบ ครับ และทางฝั่งของรายละเอียดของการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่จะมาพร้อมกับ Title Update สิบสอง นั้น ใน State of the Game ครั้งนี้ทาง Developer เขาได้ cover ไป ซึ่งสิ่งที่เขา cover มันก็คือสิ่งที่เขาได้ cover กันไปใน State of the Game ครั้งที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งไงเดี๋ยวผมจะขออนุญาตลิงก์สรุปเนื้อหา State of the Game ครั้งที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ไว้ใน description หรือใน iCard เรื่องถัดมาทาง Developer ก็พูดถึงนั่นคือในส่วนของ Next Gen Upgrade สำหรับเกม Division สอง กับ Console Gen ใหม่อย่างเช่น พี เอส ห้า เป็นต้น ซึ่งจาก State of the Game รอบนี้เราได้รับข้อมูล สอง ส่วน ส่วนแรกนั่นคือกำหนดการของ Next Gen Upgrade ใน Console และเรื่องที่ สอง นั่นคือ performance ของมันที่เราจะได้ใน Console Gen ใหม่ อย่างแรกเลยนั่นคือกำหนดการของ Next Gen Upgrade ตรงนี้สำหรับเกม Division สอง นั้นจะมาในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ปีหน้า ซึ่งมันจะออกมาพร้อมกับ Patch Title Update สิบสองจุดหนึ่ง และในส่วนของ performance ที่เราจะเห็นกับ Next Gen Console นั้น เราสามารถเล่นเกม Division สอง ได้ที่ โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส และเรื่องที่ สาม ที่เขาได้พูดถึงนั่นคือในส่วนของ Codename Nightmare เพราะอย่างที่เราทราบกันดีจาก Ubisoft Forward ทาง Developer เขาได้มีการเกริ่นคร่าวๆว่า Codename Nightmare จะเป็นอีเวนต์ใหม่ที่จะถูกนำมาใส่ใน Kenley College แต่ทว่าจากการแถลงข่าวจาก State of the Game ในครั้งนี้ทาง Developer เขาได้พูดถึงข่าวร้าย นั่นก็คือ Codename Nightmare จะไม่ได้ถูกนำไปใส่ที่ Kenley College อย่างที่ได้วางแผนไว้ แต่จะถูกนำมาใส่เป็น Apparel Event แทนกับ Season สี่ ที่จะมา ซึ่งกำหนดการของ Apparel Event Codename Nightmare นั้นจะมาในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ปีหน้าเช่นเดียวกันครับ และเรื่องที่ สี่ ที่ทาง Developer เขาได้พูดถึงนั่นคือในส่วนของ Timeline สำหรับ Season สี่ สำหรับ Season สี่ นั้นเขาจะมีการปล่อยออกมาพร้อมกับ Title Update สิบสอง ทันที นั่นหมายความว่าเราจะสามารถไปล่า Manhunt เฟเราเพื่อนเก่าของเราในเกม Division หนึ่ง ได้ในเดือนกุมภาปีหน้า และจาก Timeline ตรงนี้ถ้าเราดูในวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือนธันวาปีนี้เราจะเห็น Global Event ตัวใหม่ที่มีชื่อว่า Golden Bullet ซึ่งจาก State of the Game ในครั้งนี้ทาง Developer เขาได้อธิบายการทำงานเบื้องต้นสำหรับ Global Event ใหม่ตัวนี้ และสำหรับการทำงานเบื้องต้นของ Global Event Golden Bullet นั้นศัตรู หนึ่งถึงสอง ตัวในกลุ่มที่เราเจอ มันจะทำการโหลดกระสุนซึ่งจะมีไอคอนที่เป็นสีทองหรือว่า Golden Bullet และศัตรูตัวนั้นมันจะสามารถทำ damage ได้เยอะในนัดต่อไปที่มันยิง แต่ถ้าว่าถ้าเราสามารถฆ่ามันได้ระหว่างที่มันมี buff Golden Bullet ตัวนี้อยู่ เราจะได้ buff ของมันมา ซึ่ง buff ของมันตรงนี้มันจะเพิ่มประสิทธิภาพในการที่เราจะทำ damage กับศัตรูในทางต่างๆ มีหนำซ้ำถ้าเราสามารถฆ่าศัตรูได้ ระหว่างที่เรามี buff ตัวนี้อยู่นั้น buff ตัวนี้มันจะทำการ refresh ตัวมันเองทำให้เราสามารถมี buff ของมัน และสามารถฆ่าศัตรูได้ทั้งกลุ่มที่เราเจอ และเรื่องที่ หก ที่ทาง Developer ก็พูดถึงนั่นคือในส่วนของ Holiday Event ปลายปีเหมือนกับที่เราได้เห็นไปในปลายปีที่แล้ว แต่ทว่าสำหรับ Holiday Event ในปีนี้นอกเหนือจากปืน Sledger ปืน Name Item Submachine Gun ที่สามารถยิงกระสุนออกมาเป็นกระสุน Snowball ได้แล้วนั้น ทาง Developer เขายังได้ใส่หน้ากาก Hunter เข้ามาเพิ่ม เป็นส่วนหนึ่งของอีเวนต์นี้ด้วย และสำหรับ Holiday Event ตัวนี้นอกเหนือจากปืนและหน้ากาก Hunter แล้วนั้น ถ้าเราล็อกอินเข้าไปในเกมระหว่างอีเวนต์เราจะได้หมวกซานต้าซึ่งทาง Developer เขาได้โน้ตไว้ว่าถ้าเราได้หมวกซานต้าจากปีที่แล้ว เราจะไม่สามารถได้ซ้ำทีนี้วิธีการหาปืน Sledger ปืน Name Item ที่สามารถยิงกระสุนออกมาเป็น Snowball ได้นั้น เราสามารถหาได้เหมือนกับปีที่แล้ว และสำหรับผู้เล่นที่พลาดปืนนี้ไปในปีที่แล้วนั้น เราจะสามารถหาปืนนี้ได้จาก เอ็น พี ซี หรือว่าศัตรูที่มีชื่อว่า Hoarders สำหรับศัตรูที่มีชื่อว่า Hoarders ตัวนี้นั้น มันจะเป็นศัตรูที่มีกระเป๋าใบใหญ่ และมันจะใส่หมวกซานต้าซึ่งศัตรูตัวนี้มันจะมีการสุ่มเกิดในทุกที่ที่เราเล่นใน Open World และหลังจากที่เราจัดการกับศัตรูตัวนี้ได้นั้น มันก็จะ drop ปืน Sledger มาให้กับเรา ทีนี้วิธีการหาหน้ากาก Hunter อันใหม่นั้นทาง Developer เขาได้ให้เป็นแค่คำใบ้ไว้เท่านั้น ซึ่งคำใบ้ของเขานั่นคือ Hunter ที่เราต้องไปฆ่ามันไม่ใช่ Hunter ตัวใหม่ ที่เขาจะเข้ามาใส่พร้อมกับอีเวนต์นี้ แต่มันเป็น Hunter ตัวเก่า ซึ่งรายละเอียดวิธีการหาเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันในเกมตอนอีเวนต์นี้มา เรื่องที่ เจ็ด ที่ทาง Developer พูดถึงนั่นคือในส่วนของ Apparel Event ตัวใหม่ ซึ่ง Apparel Event ตัวนี้จะเริ่มขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมปีนี้ และจะจบลงในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมปีหน้า และสำหรับ Apparel Event ครั้งนี้มามาพร้อมกับ สี่ Outfit นั่นก็คือในส่วนของ Grizzly Coyote Hawk และ Mongoose และเรื่องสุดท้ายทาง Developer ก็พูดถึงนั่นคือในส่วนของการเปลี่ยนแปลงสำหรับ Global Event Guardian ซึ่งในเรื่องนี้ผมอยากจะขออนุญาตไฮไลท์เฉพาะส่วนที่สำคัญ และส่วนที่สำคัญสำหรับ Global Event Guardian นั่นก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราฆ่า Guardian ในกลุ่มของศัตรู แล้วเราได้ buff สีเหลืองที่อยู่บนแขนเราแล้วนั้น เราจะสามารถยิงทะลุเกราะของศัตรูได้ ใช่ครับ ไม่ใช่ Enemy Armor Damage แต่เราจะสามารถยิงทะลุเกราะของศัตรูได้เลย มีหนำซ้ำ buff ตัวนี้มันก็สามารถ refresh ตัวมันเองได้ทุกครั้งที่เราฆ่าศัตรู แต่ทว่าจากการวิเคราะห์ gameplay เบื้องต้นที่ทาง Developer เขาได้ใส่เข้ามาใน State of the Game ครั้งนี้ มันไม่ได้เป็นไปตามที่ Developer เขาได้อธิบายไว้อย่างที่ผมได้อธิบายไว้ตอนต้น เพราะฉะนั้นการทำงานในส่วนนี้เราต้องไปคอยรอดูในตัวเกมจริง และเรื่องสุดท้ายทาง Developer ก็พูดถึงนั่นคือในส่วนของกำหนดการสำหรับ State of the Game ครั้งต่อไป จาก State of the Game ครั้งนี้ทาง Developer เขาสามารถยืนยันได้เพียงแค่ว่า State of the Game ครั้งหน้าจะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นคือในปีหน้า แต่ถ้าว่าวันเวลาเขายังไม่ได้มีการ confirm ใน State of the Game ครั้งนี้ครับ เอาละครับก็จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับสรุปเนื้อหา State of the Game กับผม Takeshi ในวันนี้ไงขอบคุณมากที่เข้ามารับชมกันเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครั้งหน้าลาไปก่อนนะเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ